ก็ต้องสวัสดีทุกคนกันก่อนเลย วันนี้คุณอยู่กับผมนะครับ Fam SurvivalTV เอาล่ะ ผมชื่อว่าสมชาย เป็นอดีตนักบินอวกาศ ซึ่งวันนี้ผมมากับปืนคู่ใจของผม เอาล่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะก็นะครับ มาเริ่มเกมกันเลย เอาล่ะเปลมท้อไม่ดีละสหาย ตอนนี้ผมเพิ่งลงมาจาก อวกาศอันห่างไกล โอ้ ดูสิ ดูเหมือนว่าแมตช์นี้จะเริ่มไปแล้ว โอ้ไม่นะ แล้วเพื่อนคนนี้ ส่องสไนระยะใกล้เลย กลางหลังไปเลย จังหวะนี้ ว่าไงเพื่อน เขาก็ทำการเล็ง sniper อยู่ใน เครื่องบินที่มันพังไปแล้ว โอเค จังหวะนี้ครับ ทีมได้เปรียบสุดๆเลย ชายคนนี้กำลัง แคมป์อยู่ในเครื่องบิน แล้วผมจะมาดูคนนี้กันดีกว่าครับ คนนี้ครับ ปืนคนคู่ใจของเขา เอามาดูคนนี้กว่า นี่ไงเขาเจอแล้ว ยิงเลย ตอนนี้เขาก็สามารถเก็บเจ้านั่นไปได้แล้ว และจังหวะนี้ก็คือการกู้ระเบิดได้เพื่อน เอาเลย นั่นคือระเบิดที่เจ้าพวกนั้นวางเอาไว้ แล้วพวกเราจะต้อง กู้มัน และชายพวกนี้ก็ทำการ นี่
Work. Get ready for the next round.
เย่ เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเริ่มแล้ว นั่นคือมุมคู่ใจของผม
Objectives.
เอาล่ะ
The enemy has
ประจำตำแหน่งครับ เล็งเลย นี่โดน เข้าเลย
Targets in sight.
เล็งครับ จังหวะนี้ เขาหายไปไหน นี่ครับ
Enemy in sight.
จังหวะนี้ มาเลยใส่กระสุนแป๊บ เขาหายไปไหน โอเค เจอแล้ว โดน โอ้ เล็ง จังหวะนี้ ทีมนั้นเหลือ2คนแล้ว จังหวะนี้ผมก็จะทำการ วิ่งเข้าไปซัดหน้าเลย โอเค โอ้ ดูเหมือนว่าทีมจะ ได้เปรียบมากๆเลยครับ โอ้ นั่นไง ปืนพกเท่านั้นครับ จังหวะนี้ มาเลย นี่ ได้เลย
Get ready for the next round.
ตอนนี้ผมก็จะทำการเริ่มอีกครั้งหนึ่ง กับมุมผู้ใจของผมเล็งเลยจังหวะนี้ ตรงนั้นเท่านั้นครับ
They have the bomb.
ประจำตำแหน่งเรียบร้อย เล็งเลย เจ้าอยู่ไหน โอ้ พลาด เล็งต่อไป เผื่อจะมีคนโผล่มาครับ ไม่มีฮะ จังหวะนี้ก็ นี่เลย
Enemy has dropped the bomb.
ผมก็ ปืนพกครับระยะใกล้เลย อยู่ไหน โอ้ นั่นไง มือ sniper งั้นเหรอ โดน ใส่กระสุนรอไว้แล้วครับ ตอนนี้เหลือ โอเค ผมจะอ้อมไปด้านนี้แล้วก็ อยู่ไหน นั่นไง ว่าไงสหาย โอ้ ไม่ใช่ เจ้ามันคือศัตรู ใส่กระสุนแล้วก็ป้าบเลย โอ้ หมดแม็กเลยครับ นี่เลย แล้วจังหวะนี้ โอ้ ดูเหมือนว่าผมจะสามารถชุบชีวิตได้ โอ้ ตื่นขึ้นมาเลยเพื่อน ชุบเลย ชุบทุกคนที่ล้มไป จงฟื้นกลับมาซะ แล้วทีมก็กลับมา5คนอีกครั้งหนึ่ง เยี่ยมไปเลย โอเคครับ โอ้ มีคนล้ม แล้วก็ชนะเป็นไปที่เรียบร้อยครับ เปลี่ยนฝั่ง เปลี่ยนฝั่งนั้นหรือ ผมจะต้องทำการหามุม sniper ที่ดีที่สุดที่ผมจะหาได้ นั่นก็คือการวิ่งเข้าไปหาศัตรูตรงๆเลยครับ smoke เลย จากนั้นก็เล็งรอเลยครับ อยู่ไหน โอ้ นั่นไง เล็งแบบ โดนเลย นี่โอ้ อยู่ไหน โอ้ หมอบเลย เขาอยู่ตรงนี้ ลั่นครับ
The bomb has been planted.
จังหวะนี้ศัตรูเหลือคนเดียวแล้ว เราจะไปหาเขาเดี๋ยวนี้เลย เจ้าอยู่ไหน ข้าพร้อมแล้ว โอ้ เยี่ยมไปเลย เอาล่ะสหาย พวกเจ้าพร้อมกันหรือยัง
Search and rescue.
สมชายคนนี้จะลุยเอง และแน่นอนก็คือมุมนั้นเลย โอเค สหาย ข้างในพร้อมกันหรือยัง
Defend the objective.
พร้อมแล้วครับ เยี่ยมเลย ถ้าอย่างนั้น
The bomb.
เล็ง รอ แล้วก็ป้าบเขาให้ โอ้ โดนเลย นั่นมันการเปิดที่ดี แล้วก็โดน นัดละคนเลยครับ เยี่ยมไปเลย โอ้ เพื่อนล้มครับ ล้มได้ไงกัน พระเจ้า
Finish the mission.
บ้านะ ตอนนี้เหลือหนึ่งคนแล้ว พระเจ้า ผมจะต้อง รอไปจากที่นี่ได้เลย พระเจ้า อยู่ไหนกันนะสองคนนั้น เอาล่ะ ผมจะทำการวิ่งไป โอ้ นั่นไง รัวๆเลย อยู่ไหน โอ้ นั่นไง เจ้าใส่กระสุนกระโดดแล้วก็ยิงครับ
Has dropped the bomb. Nice work. Get ready for the next round.
เยี่ยมไปเลยอะ เยี่ยมไปเลยจอนเอ้ยไม่ใช่ สมชาย ตอนนี้ผมก็ ใช่ครับ มุมเดิมเลย
Objectives.
ประจำตำแหน่งรบ
The bomb.
สิ่งนี้คือสิ่งที่ดีครับ
Enemy contact. Tango down.
โดนเลย มาเลยสหาย แค่โผล่ตอนนั้นโอ้กระตุกไม่นะ
Contact with enemy.
พลาดเลย ตอนนี้ก็เหลือ 3-3 แล้ว ไม่โดน เหลือ 2-3 พระเจ้า ไม่นะ
Enemy contact.
ผมจะเล็งไว้โอ้อยู่ไหนกัน ระยะนี้ต้องปืนพกเท่านั้น เล็งรอ
Contact with enemy.
หาไม่พบสิ ปืนพกเลยครับ
Bomb spotted.
โอ้สมมติว่าสถานการณ์จะพลิกมาเป็นที่เรียบร้อย มาเลย เล็งรอดีครับจังหวะนี้
Get down, sniper.
ไม่โดน นี่ระเบิด เยอะๆๆๆโอ้ หมอบโอ้
Targets in sight.
ผมนี่สุดเลยครับ ไม่นะ พระเจ้า
Bomb has been planted.
แล้วชายผู้นี้ก็ทำการกระโดดลงมายิง ลงมากราดเรียบร้อย กราด โดนเลย โอ้ จากนั้นชายผู้นี้ก็ทำการ นี่เลย ชุบชีวิตผมขึ้นมา ขอบใจมากเพื่อนโอ้ ถึงมันจะไม่ทันก็เถอะ
Get ready for the next
แต่เยี่ยมไปเลย เยอะ โอเค ผู้นายสู้ได้ดีมากเลยสหาย เอาล่ะ สิ่งที่จะทำต่อไปนี้คือการปาสโมกเพื่อ ไม่ให้ศัตรูเล็งเห็นผมอีกครั้งหนึ่ง ใช่ครับโอ้แล้วผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน ไม่นะโอเคเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานิดนึง โอเคไม่มีนะ ศัตรูจะไม่มาด้านนี้แล้วเพราะฉะนั้นโอ้ไปนะ เขาไปด้านนู้นกันแล้ว ผมก็จ้องไปด้วยสินะ โอเคนี่เลยควักปืนพกขึ้นมา ใส่กระสุนได้พร้อม โอ้ ได้ไงกัน
Nice work. Get ready for the
เยี่ยมไปเลยเพื่อน จากนั้นก็เปลี่ยนฝั่งเป็นที่เรียบร้อยเอาล่ะ โอ้ ผมคิดว่าผมน่าจะหามุมดีๆได้แล้วล่ะนะ
Destroy the objective.
ด้านนี้เลย ขึ้นไปชั้น2แล้วก็หามุมสไนแรงดีกว่าครับ เล็งเลย โอ้ นี่ ว่าไงโอ้นั่นคือมือ sniper ครับ เล็งรอ จังหวะ ปาระเบิดไปก่อนเลย นี่ มาเลย เย่ เอาล่ะเรามาเริ่มกันเถอะโอ้ ขาดผู้เล่นอีกหนึ่งคนได้เลย ได้เลยมาแล้วครับ ว่าไงสหาย พวกนายพร้อมที่จะลุยกันหรือยัง นี่เลยครับ แล้วก็นี่เลย มุม sniper มุมดีครับด้านนี้ ขึ้นเลย แล้วก็ควัก sniper ขึ้นมา เล็งเลย นี่ สิ่งนี้เป็นแค่การข่มฝันเท่านั้น ศัตรูจะไม่กล้ามาด้านนี้แล้ว โอ้ เล็งเลย ไม่ว่าจะมาด้านไหน โอ้ นั่นไง เล็ง
We've taken the lead.
ผมจะรอตรงนี้จนกว่าจะมีคนเดินขึ้นมาครับ แล้วมันก็นานมากด้วย ไม่มีใครเดินมาเลยอ่ะ ใช่ครับ แล้วผมจะไม่ลงไปเด็ดขาดเลย มุมดีขนาดนี้ โอ้ นั่นไง
Enemy in sight.
เมื่อมีคนเดินมาผมก็ลั่นเลย มุมดีครับ
Changing mag. Cover me.
ผมก็จะเล็งตรงนี้จนกว่าผมจะจบแมตช์เลยครับ โอ้ นั่นไงมาแล้ว
With enemy.
เยอะเยอะ โอเค โอ้ เพื่อนเก็บไปแล้ว อ่าฮะ ตอนนี้ยังไม่มี โอ้ นั่นไง
Down.
โอเค โอ้ มาแล้ว นี่ โอ้ ติดอะไรสักอย่าง บ้านะ เจ้าใส่กระสุน เขามาแล้ว แล้วก็หลบมุมนิดหน่อย
Targets in sight.
เล็งรอตรงนี้เลย โอ้ มาแล้ว นี่เลย
Drone on standby.
จากนั้น ใส่กระสุนย่อครับ เพื่อความปลอดภัย เล็ง น่าจะไม่มีนะ แต่เพื่อความแน่ใจ
Hunter killer drone.
ไปเลยฮอนคู ฉันเลือกนาย
Complete. Keep it up.
โอเคครับ ดูเหมือนว่าจะโดนใครสักคนหนึ่ง และนั่นเยี่ยมเลย โอเคครับ เล็งไปเผื่อจะมีคนเดินมา ใช่ครับ จังหวะนี้ ลุยเลยครับ มาเลย ผมนี่ควักปืนพกขึ้นมาเลยครับ แล้วก็เล็งเลย ไม่ว่าพวกเจ้าจะอยู่ไหน ฉันนี่แหละจะพาปืนพกไป แล้วก็อื้อเลย เห็นไหม ขึ้นไปด้านบน ดีกว่านะ ไม่รู้ขึ้นไปทำไม แล้วจังหวะนี้ ใช่ครับ เพื่อมาดูฉากนี้ยังไงล่ะ แล้วนี่เงียบไปเลย สำหรับใครที่มือว่างนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ เย้